ยินดีต้อนรับกลับมาที่ NB Auto Review วันนี้ผมมาจะพาคุณเข้าสู่การรีวิวแบบเต็มสูบของ K3 Tank รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ให้คุณได้รู้จักทุกรายละเอียดทุกจุดเด่นจุดด้อยความสามารถจริงในภาคสนามสเปคฟีเจอร์และการประเมินโดยรวมเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจหรือเข้าใจรถถังรุ่นนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมแนวคิดและจุดประสงค์ของ K3 Tank กันก่อนโครงการนี้ถูกออกแบบขึ้นเพื่อตอบโจทย์ยุคใหม่ ที่โลกยุคปัจจุบันเน้นความเร็ว ความแม่นยำความรอดชีวิตและการเชื่อมโยงระบบรบเข้าด้วยกัน K3 จึงไม่ได้เป็นแค่รถถังธรรมดาแต่เป็นแพลตฟอร์มรบอัจฉริยะที่พยายามก้าวข้ามข้อจำกัดของรุ่นก่อนหน้า ภายนอกของ K3 Tank ถูกดีไซน์ให้มีลักษณะที่ลดการตรวจจับจากระบบเรดาร์และอินฟราเรด โครงสร้างภายนอกดูเรียบปรับรูปทรงเพื่อให้ลู่ลมและลดรอยเงา แผ่นเกราะเป็นแบบผสมผสานใช้เหล็กแรงสูงวิศวกรรมวัสดุขั้นสูงซีรามิกและวัสดุคอมโพสิตมีการติดตั้งโมดูลเกราะเสริม Reactive Armor Module บางจุดที่ได้รับความเสี่ยงสูงเช่นบริเวณป้อมปืนและด้านข้างลำตัวเพื่อเพิ่มความทนทานในสนามรบโครงสร้างดีไซน์ให้สามารถถอดเปลี่ยนโมดูลหรือซ่อมบำรุงบางส่วนได้ง่าย ในด้านอาวุธหลัก K3 Tank ใช้ปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบ smoothbore ซึ่งเป็นการก้าวข้ามมาตรฐานปืนรถถังทั่วไป ขนาดนี้ให้แรงหนุนและพลังในการเจาะเกราะได้สูงขึ้น ปืนหลักเชื่อมต่อกับ Autoloader Autoloader ช่วยให้การยิงต่อเนื่องรวดเร็ว ลดเวลาในการบรรจุกระสุนโดยลูกเรือ ความแม่นยำในการยิงจะพึ่งพาระบบควบคุมการยิง Fire Control System ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์หลายตัว เช่นกล้องกลางวันกล้องกลางคืน กล้องอินฟราเรดและ LiDAR เพื่อประเมินระยะทางวิเคราะห์สิ่งกีดขวางและเลือกประเภทกระสุนที่เหมาะสม นอกจากปืนหลักแล้ว K3 ยังมีความสามารถที่จะยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถัง เอ ที จี เอ็ม แบบแนวตรงและแบบยิงโค้งในบางเวอร์ชัน เพื่อให้สามารถทำลายเป้าหมายระยะไกลได้ โดยไม่ต้องเข้าถึงขอบเขตของรถถังคู่ต่อสู้ ความสามารถนี้ช่วยเพิ่มยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ โดยเฉพาะในภูมิประเทศที่เป็นช่องเขา หุบเขาหรือเมืองที่การเข้าใกล้เป็นการเสี่ยง ระบบป้องกันของ K3 ถูกออกแบบให้รอบด้านเริ่มจากเกราะแบบ passive ผสมผสานกับโมดูลเกราะเสริมจากนั้นมีระบบป้องกันแบบ Active Active Protection System เอ พี เอส ซึ่งสามารถตรวจจับและยิงสกัดกระสุนหรือจรวดที่เข้ามาใกล้ ระบบ เอ พี เอส ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบทิศทางเพื่อติดตามวัตถุที่เข้ามาโจมตี ระบบอาจมีลักษณะยิงสกัดกลางอากาศ หรือยิงทำลายปลายทางก่อนถึงตัวรถ นอกจากนี้ K3 ยังติดตั้งระบบป้องกันรังสีอินฟราเรด ไอ อาร์ Countermeasure และอุปกรณ์รบกวนโดรน Drone Jamming เพื่อให้สามารถใช้งานในสนามที่มีภัยคุกคามหลากหลายรูปแบบ ในแง่การเคลื่อนที่ K สาม วางแผนใช้ระบบไฮบริดในรุ่นเริ่มต้น โดยผสมผสานการใช้เชื้อเพลิงดีเซลและระบบพลังงานเสริม เพื่อให้สามารถเดินทางไกลได้มีแรงบิดสูงเมื่อจำเป็นและประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อต้องเดินทางแบบประจำวันในเขตฐาน การออกแบบไฮบริดช่วยลดการปล่อยความร้อน ลดลายเซ็นความร้อนซึ่งสำคัญมากเมื่อเผชิญกับเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนในฝั่งศัตรู นอกจากนี้ยังมีแผนในระยะยาวสำหรับพัฒนาเป็นระบบเซลล์เชื้อเพลิง Fuel Cell เพื่อให้เกิดเสียงรบกวนน้อยและประสิทธิภาพสูง ระบบช่วงล่างและระบบกันสะเทือนถูกออกแบบให้ทนทานและปรับตัวในพื้นที่ขรุขระได้ดี เช่นระบบกันสะเทือนแบบอิสระหรือแบบไฮโดรนิวแมติกที่สามารถปรับความสูงของรถ กำลังในการดูดซับแรงสะเทือนและระบบควบคุมการทรงตัวเมื่อฝ่าอุปสรรค แต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักรวมของรถถัง ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทีมออกแบบต้อง balance ระหว่างเกราะและความคล่องตัว สมรรถนะการเคลื่อนที่บนถนนราบอาจอยู่ที่ความเร็วสูงสุดราว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามรุ่นชุดขับเคลื่อนและสถานะของรถถังในเวลานั้น ส่วนในพื้นที่หลากหลายเช่นพื้นทรายพื้นโคลนหรือภูเขาตัวแปรอย่างแรงบิดความสามารถในการปีนและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือมากกว่า จะเป็นตัวกำหนดว่า K สาม จะสามารถไต่ขึ้นเนินหรือลงลาดชันได้ดีแค่ไหน ในด้านอิเล็กทรอนิกส์ K สาม เป็นรถถังยุคร่วมสมัยที่ถูกออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบรบแบบ Network Network Centric Warfare ทุกระบบในรถถังระบบควบคุมการยิงระบบเซ็นเซอร์ ระบบสื่อสารสามารถเชื่อมต่อ และแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโดรนยานเกราะภาคพื้นหรือหน่วยข่าวกรองภาคพื้นการมีระบบ ซี ซี ไอ เอส อาร์ Command Control Communication Computer Intelligence Surveillance and Reconnaissance ช่วยให้รถถังทำงานร่วมกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดเวลาในการตัดสินใจและเพิ่มความรวดเร็วในการตอบสนองต่อภัยคุกคาม ประสิทธิภาพการสังเกตการณ์ของ K สาม จะใช้ระบบกล้องหลายรูปแบบทั้งกล้องกลางวันกล้องกลางคืนกล้องอินฟราเรดเซ็นเซอร์ระยะใกล้และ LiDAR เพื่อสร้างแผนที่ สาม มิติรอบตัวรถซึ่งช่วยให้ผู้บังคับบัญชาเห็นข้อมูลพื้นที่รบรอบด้านแบบเรียลไทม์และประเมินสถานการณ์อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ระบบ เอ ไอ จะช่วยประมวลผลข้อมูลเลือกเป้าหมายตรวจสอบภัยคุกคามปรับมุมกล้อง และช่วยแนะนำการใช้งานอาวุธให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ในเชิงฝึกยุทธ K สาม อาจมาพร้อมระบบจำลองสถานการณ์ Battle Simulation ให้ลูกเรือฝึกซ้อมผ่านระบบเสมือนจริงก่อนปฏิบัติการจริง โดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงจริงหรือเสี่ยงชีวิต การฝึกผ่าน วี อาร์ เอ อาร์ อาจช่วยให้ลูกเรือคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมต่างๆ และตอบสนองได้เร็วเมื่อเผชิญภารกิจจริง แม้ว่า K สาม จะเต็มไปด้วยฟีเจอร์ล้ำยุคแต่ก็ยังมีข้อจำกัดที่ต้องจับตามองเป็นจุดอ่อนอยู่บ้าง ประการแรกน้ำหนักของรถถังหากเพิ่มเกราะหรืออุปกรณ์เสริมมากเกินไป จะทำให้ความคล่องตัวลดลง และอาจมีปัญหาในบางพื้นที่ที่พื้นรองรับน้ำหนักไม่ดี ประการที่ สอง ความซับซ้อนของระบบต่างๆ เช่นระบบไฮบริด ระบบ เอ พี เอส ระบบ เอ ไอ อาจทำให้การซ่อมบำรุงในสนามรบเป็นเรื่องท้าทาย ต้องมีช่างที่มีความชำนาญสูงและอะไหล่สำรองต้องพร้อมประการที่ สาม เทคโนโลยีบางอย่างอาจยังอยู่ในช่วงทดสอบ จึงอาจมีปัญหาความทนทานหรือประสิทธิภาพต่ำกว่าที่ออกแบบไว้ในสภาวะจริง ในมุมมองส่วนตัว K สาม Tank รุ่น สองพันยี่สิบหก คือการก้าวกระโดดของรถถังในยุคใหม่ แนวคิดหอลายจุดล้ำสมัยและความตั้งใจออกแบบให้สอดคล้องกับสนามรบอนาคตถือว่าน่าประทับใจมาก หากทีมพัฒนาสามารถจัดการกับข้อจำกัดที่กล่าวไว้ข้างต้นได้ เค สาม มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การรบภาคพื้นในอนาคตได้เลยทีเดียว สุดท้ายหากคุณชอบคลิปรีวิวลักษณะนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง NB Auto Review เปิดการแจ้งเตือนให้เรียบร้อยเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปรีวิวรถถัง ยานเกราะหรือเทคโนโลยีในโลกการรบรุ่นใหม่ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ